นี่ก็ได้ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าจ้าพี่น้องจ้ากับขนมเส้นจ้าพี่น้อง ก็ลวกผักคือเก่าจ้าตามสไตล์ยายนุชเหมือนเดิมจ้าผักกัด เหมือนเดิมจ้า มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า อุ้ยผักงามงามพี่น้อง แซ่บๆน้ำยายนุชเด้อจ้าเด้อปลาดุกต้มน้ำปลาร้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อยายนุชพาแซ่บอีกคือเก่าจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ปลาดุกต้มน้ำปลาพุ่นว่ะ <laughs> ปลาดุกเลยจ้าพี่น้อง แล้วนั่นนี่ผักเหมือนเดิมจ้าตามสไตล์ยายนุชผักลวก นี่ก็ใส่บักพริกป่นมาแล้วเด้อจ้าเด้อ บักพริกป่น มาไว้ทางนี้ก่อน จ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าเด้อพี่น้อง โอ้ยได้สิใส่เบ้าตาเจ้าของดอกโอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย <laughs> ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเพิ่นว่าพี่น้องจ้า เด้อจ้าเด้อกับผักสไตล์ยายนุชเหมือนเดิมจ้ะ <laughs> ผักกาด เออ เรียบไว้ งามบ่พี่น้อง อิ้ว มาเด้อจ้าเด้อ ซิมซิมน้ำยายนุชจ้า ซิมจนอิ่มเหมือนเดิมจ้า ที่เก่าเวลาเดิม <laughs> อืมพี่น้อง ปลาดุกต้มน้ำปลาเหมือนเดิมจ้ะ บ่แม่นน้ำปลาปลาร้า <laughs> อืมแซ่บครับ ผักอันนี้มันแซ่บแล้วพี่น้องเนาะ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ มือจกเข้าเลยจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำยายนุชจ้ะ ออกไปหาหมู่มื้อวานพอดีพ้อรถผัก เป็นรถซาเล้งเพิ่นมาขายเพิ่นปลูกเองยายเพิ่นปลูกเองเพิ่นน่ะ ได้มาซะ อันนี้ขนมเส้น ลวกเลยนี่พี่น้อง มื้อนี้ได้กินขนมเส้นต่างประเทศ <laughs> ขนมเส้นเพื่อนบ้านหมู่เอาให้ <laughs> เริ่มมาลวก ปลาดุกมันมัน เขาเจ้าตัดพร้อมเรียบร้อยไหมพี่น้องขนมเส้นเพิ่นแหมคือดีแท้ เพิ่นตัด ค่าคืบนี่ล่ะ เป็นขนมเส้นแห้งแล้วก็มาลวกเอา แซ่บอยู่เหนียวดีคือกันกับของเฮานั่นล่ะ ป้านั่นขายตำบักหุ่งเลาต้มให้ ไปสั่งเลาเฮ็ด เลาเฮ็ดให้หมดซุอย่าง <laughs> แต่เลาบ่ได้เฮ็ดขายเดะพี่น้องแต่ว่าเลาเฮ็ด อั่น ให้ซื่อ เลาว่า อั่น ข้อยมาเฮ็ดกินเฮ็ดคลิปเลาก็เลยต้มให้ เลาขายตำบักหุ่ง ของแก้มของ ขนมเส้นเขาเจ้าเป็นเส้นไผเส้นมันดีคัก อืม ดู มันดีพี่น้องปลาดุกมันมันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้ลวกหลาย หมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ยายนุชก็ขอบคุณขอบคุณนะจ้ะเด้อพี่น้องผู้เห็นเขามาให้กำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ้ะเนาะ ผมมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุชด้วยเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณจ้า